สวัสดีครับพบกับช่างทัศน์เช่นเคยนะครับกับการ ติดตั้งบ่อหมักแก๊สชีวภาพนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอหันคานะครับจังหวัดชัยนาทนะครับข้างๆด้านนี้เป็นฟาร์มสุกรขุนนะครับขนาด600 ตัวนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นพื้นที่ที่เราจะขุดนะครับเพื่อจะ ทำบ่อแก๊สกันนะครับเป็นแบบ cover lagoon นะครับบ่อนี้ราคาหลักหมื่นนะครับ บ่อ ขนาดกว้าง7ยาว 13 เมตรนะครับก็ราคาหลักหมื่นเบาๆนะครับแต่ว่ามีการปรับพื้นที่เยอะนิดหนึ่งในวันนี้นะครับ ถ้าวันนี้นะครับจะติดตั้งกันอย่างไรนะครับไปตามดูกันครับ และนี่ก็จะคือร่องน้ำเสียนะครับที่ เราปล่อยทิ้งมาจากฟาร์มนะครับ ปกติก็จะปล่อยน้ำ เสียนะครับทั้งหมดไป รวมอยู่ที่บ่อนะครับ เราติดตั้งบ่อแก๊สข้างๆนะครับ เราจะฝังท่อน้ำเสียนะครับมาจากล้าวนะครับ มาลงที่ สถานที่ที่เราติดตั้งบ่อแก๊สนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมี ท่อชักกากอยู่ด้านท้ายของบ่อที่เราจะทำนะครับ เพื่อ ชักกากทิ้งลงไปด้านหลังนี้นะครับ ทำแบบนี้นะครับนอกจากเราได้ แก๊สชีวภาพมาใช้งานนะครับเรายังได้ กำจัดกลิ่นน้ำเสียด้วยนะครับทำอย่างเดียวได้ประโยชน์ถึง2อย่างนะครับ ด้านท้าย พัดลมนะครับในฟาร์มนะครับ ซึ่ง เราใช้เครื่องคูโบต้านะครับ ที่ ใช้น้ำมันนะครับในการฉุดพัดลมอยู่นะครับ หลังจากที่เราทำบ่อแก๊สไปแล้วนะครับแก๊สชีวภาพที่ได้นะครับเราจะมานำแก๊สมาใช้ฉุดเครื่องยนต์คูโบต้าตัวนี้นะครับโดยการเปลี่ยนเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันเป็นแก๊ส 100% นะครับทำแบบนี้นะครับค่าไฟฟ้านะครับสำหรับหมูหลังนี้นะครับ ซึ่งเคยเสียอยู่ประมาณ 20,000 บาทนะครับก็จะเหลือประมาณ 1,800 ถึง 2,000 บาทนะครับ นี่นะครับ รถแบคโฮก็ขุดเสร็จนะครับ ฝังท่อชักกากเรียบร้อยนะครับฝังข้อทางเข้าเรียบร้อยนะครับ ก็ขุดร่องกันเลยนะครับ ขุดร่องฝังพลาสติกนะครับ หลังจากเรา ขุดร่องรอบเรียบร้อยนะครับ เราเตรียมกางพลาสติกนะครับ เพื่อจะเริ่มคุมบ่อกันนะครับ วันนี้เรามีแบ็คโฮ2คันนะครับ เราก็จะใช้รถแบ็คโฮ ลาก นะครับคุมเลยนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เรากางพลาสติกนะครับ ได้ที่นะครับเราก็จะ ร้อยเชือกให้แบ็คโฮนะครับหิ้ว พลาสติกนะครับ คุมบ่อกันเลยนะครับ หลังจากที่เรานะครับทำการคลุมบ่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ใช้รถแบ็คโฮนะครับกบรอบนะครับ แล้วก็ย่ำให้แน่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อชุดนิรภัยนะครับแล้วก็ทางออกแก๊สกันนะครับ หลังจากที่เรากลบ ขอบบ่อนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราสูบน้ำเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ก็เจาะทางออกแก๊สนะครับเจาะทางออก ชุดนิรภัยต่างๆนะครับ แล้วก็ติดตั้งชุดนิรภัยนะครับก็จะเป็นอันว่า เสร็จงานนะครับ หลังจากที่เราต่อชุดนิรภัยอะไรต่างๆเสร็จนะครับ ก็เสร็จงานเรียบร้อยนะครับเราเป่าลมไว้นะครับ เพื่อเทสว่า ไม่มีรอยรั่วนะครับ แล้วก็ต่อชุดนิรภัยแล้วก็ เทปูนยึดส่วนต่างๆเสร็จนะครับ บ่อแก๊สนะครับแบบ cover lagoon นะครับก็จะประกอบด้วยนะครับ ทางเข้านะครับ ท่อชักกากด้านหลังนะครับแล้วก็ทางออกแก๊สนะครับที่เราต่อแก๊สไปใช้นะครับ และก็อันนี้นะครับที่ เห็นจุดนี้นะครับก็คือชุดนิรภัยนะครับ เราเติมน้ำนะครับถ้าบ่อมากเกินไปนะครับก็จะ ตัดแก๊สทิ้งอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อนะครับ ขนาดนะครับ7 คูณ 13 เมตรนะครับ ก็ราคาหลักหมื่นนะครับ คงทนถาวรนะครับ เราก็ติดตั้งกันเสร็จลงไปด้วยดีนะครับกับบ่อแก๊สชีวภาพแบบ cover lagoon นะครับขนาดเล็กๆนะครับ7 คูณ 13 เมตรนะครับ สุกรขุนนะครับที่นี่600 ตัวนะครับ แก๊สที่ผลิตได้นะครับจะนำไป ใช้กับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแบบแก๊ส 100% นะครับ นอกจากนั้นนะครับเรายังมีบ่อหมักแก๊สชีวภาพแบบบอลลูนนะครับหรือนะครับจะเป็น cover lagoon ขนาดต่างๆ ก็สามารถปรึกษาเราได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0852983365 นะครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่างทัศน์ด้วยครับสวัสดีครับ